สวัสดีค่ะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มายคราฟ นะคะ ก็พบกับ T Thangkwa บางคนรู้จักบางคนไม่รู้จักนะคะ ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ รีวิวให้ดู รีวิว ว่าการที่จะทำแบบนี้คือ ถามว่าทำได้ไง ก็ถามว่าใช้เวลากี่วันถึงจะสร้างเสร็จ ก็ประมาณ 5 วันนะคะ ประมาณ 5 วันได้ ประมาณ 3 วันถึง 5 วันนี่แหละค่ะ ช่างเราเขาเรียกว่าสร้างชื่อก่อน หลังจากนั้นก็สร้างบ้านสีส้มนี้ชั้นเดียวก่อน แล้วจากนั้นก็สร้างบ้านสีเขียว จากสร้างบ้านสีเขียวก็สร้างบ้านสีส้มให้ยาวๆขึ้น หลังจากนั้นก็สร้างตรงนี้อะค่ะ โอ้ยไม่ไหวจะไปสักที ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะ นี่แหละ ก็สร้างบ้านหลังจากไปสร้างแล้วก็ไปสร้างไดมอนด์ ก็สร้างรูปหัวใจเป็นวันวาเลนไทน์นะคะ ไม่รู้ว่าไอ้นี่สร้างมาทำไม เดี๋ยวก็จะเอาลบออกแล้วแหละ ไอ้สีขาวๆนี่แหละ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ยังไงขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีตอนใหม่มาเรื่อยๆ เราก็ยังไม่รู้นะคะ โอเค นี่ก็มาสำรวจ ไม่ได้เดินเข้า ไม่ได้เดินมานานแล้วเนี่ย ดูดิ ป่าสีเขียวดูสมบูรณ์มากอะ นี่เราอยู่ในป่าจังเกิลเหรอเนี่ย โอ้โห คือจะบอกว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยที่สร้างมาเนี่ยมันยาวหมดเลย ยกเว้นไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้สั้นมาก แล้วลองดูดิ ต้องหาหมู เอ้ย ต้องเอาเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้ไง ไข่มานะ ไข่มันอะ โห ต้องเอามาปลูกหมู แล้วก็สร้างรางรถไฟ เห็นไหม สร้างรางรถไฟ หลังจากนั้นก็โอเค ก็เสร็จละ ก็สร้างร้านไดมอนด์ แล้วก็สร้างอะไรวะเนี่ย แล้วก็อะไรวะน้ำตก น้ำตก ถ้ารีวิวก็เดี๋ยวก็อาจจะขยายใหญ่ไปหน่อยก็ได้ ไม่แน่เพราะนี่มันก็เล็กไปหน่อย อาจจะสร้างบ้านแทนตรงนี้ก็ได้ สร้างบ้านเล็กๆ เป็นยังไงดีก็ไม่รู้สิ บางทีก็อาจจะสร้างบ้านแทนตรงนี้ก็ได้ หรือไม่ก็แทนตรงนี้ บ้านหลังสีเขียวไม่ค่อยจะได้อยู่เลย สร้างไว้ให้เพื่อนเลย โอเค การรีวิวก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวออกดูก่อน ออกก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูตัวก่อน เห็นไหม น่ารักเปล่า ตัวเขาเอง เห็นไหม นี่ เห็นหรือเปล่า เห็นไหมล่ะ สวยใช่ไหม น่ารัก Minecraft โหมดนี้ก็โหลดฟรีนะคะ โหลดฟรีได้เลย แค่เขียนคำว่า Minecraft PE เล่นได้จริง ก็มีได้เลย หาไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็ลองกดดู เนาะ ก็มีแค่นี้แหละ ง่ายๆ ไม่ยากเลย การดาวน์โหลดสำหรับที่ใครมี Minecraft อยู่แล้ว ไอตัวนี้ก็สามารถเลือกตัวได้นะคะ ไม่ยากเลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ กดติดตามให้เยอะๆนะคะ เพราะอาจจะมีตอนหน้ามาใหม่ก็ได้